อันนี้ข่าวดีสำหรับแฟนรายการเลยนะ
ค่ะ
วันนี้นะครับพี่ท่านใดนะติดตามอยู่ทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
add ไลน์เข้าไป ผมมีของขวัญแจกปีใหม่
อุ๊ย add เลยได้ไหมเนี่ย
ไม่บอกว่าคืออะไร <laughs> add ไลน์เข้าไป
<laughs> มีกี่รางวัล
กติกาง่ายโหผมเต็มที่
เต็มที่
มีไม่ unlimit
โอ้โห
เป็นเพราะงี้นะเป็นของดีที่ทุกท่านเอาไว้ติดบ้าน
อ
ติดครัวเรือนติดรถยนต์ได้สุดยอดกันแล้วกัน
ืม นะคะไม่มี limit ด้วยอย่างนี้ต้องเรียกเสี่ยโตแล้วล่ะ
ไม่มี limit ไม่มี limit กติกาง่ายพี่ออยนิดเดียว
ค่ะเชิญค่ะ
add ไลน์มานะครับแล้วพี่เข้าไปดูในเว็บไซต์บารมี3 .com นะ
อ่ะ
แล้วพี่พิมพ์กลับมาเลยว่าพี่ชอบพระองค์ไหนเป็นพิเศษ
อุ๊ย
เพราะฉะนั้นมีชื่อบอกอยู่แล้ว ในเว็บอ่ะแค่นั้นเลย
อย่างนี้จัดรายการอยู่ก็ไม่ทันสิเนี่ย
ให้เวลา จนอาทิตย์หน้าเลย
อ่า
ให้เวลาจนอาทิตย์หน้าเลยนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ค่ะ นะ
แล้วพิมพ์บอกเลยว่าโอ้ชอบพระองค์นี้ครับ ชื่อนี้เพราะมันมีในนั้นมันมีรูปมีชื่อพระอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
พอผมอ่านเสร็จปุ๊บผมส่งติ๊กเกอร์ว่า ขอบคุณครับพี่ส่งที่อยู่มาเลยเดี๋ยวผมส่งของให้ของขวัญปีใหม่
โอ้ยน่ารักมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนคลับของรายการนะคะอย่าลืมค่ะ add ไปเลยนะคะหรือว่าสแกน QR code ที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะที่เป็นรูปสีเขียวๆเนี่ยสแกน
ครับ
QR code เอาไว้นะคะแล้วก็เข้าไปตามลิงก์ที่คุณโตได้บอกไปเมื่อสักครู่
ใช่เข้าไปถึงมันเด้งขึ้นมาเลยบารมีสยาม .com นะครับ
นะบารมีสยามคือเข้าไปเลยนะคะเพราะว่าเข้าไปในนี้แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนนะต้องสแกนผ่านทางนี้นะไม่ใช่ไปทางอื่นเพราะว่าบางทีมิจฉาชีพมันเยอะ
ใช่ ใช่
นะคะต้องทางนี้เท่านั้นนะและการกดลิงก์อยู่ข้างในเนี่ยรับรองไม่ได้โดนหลอกใดๆ
ถูกต้องครับ
นะต้องได้รับการยืนยันจากตรงนี้นะคะแล้วก็สามารถ add ID Line แบบนี้ PTK168 ได้เลย
ได้เลยครับ
นะคะร่วมสนุกกันนะคะอ้าว